ทำเอาคนเป็นแม่อย่างแอริน ยุกตทัศน์ใจแทบขาด เมื่อต้องส่งลูกชาย น้องคีนะวัย 3 เดือน เข้าห้องผ่าตัดครั้งแรก เพื่อรักษาอาการโรคไส้เลื่อน ซึ่งแอรินได้ถ่ายคลิปลงในช่อง YouTube ของตัวเอง เล่าเหตุการณ์ที่บีบหัวใจคนเป็นแม่ทั้งน้ำตา ซึ่งแอรินเล่าว่าแอรินพาคีนะไปผ่าตัดไส้เลื่อน หลังจากพาลูกไปตรวจผิวหนัง และพบว่าลูกเป็นโรคไส้เลื่อนเป็นมานานแล้ว ต้องเข้ารับการผ่าตัดในวันอาทิตย์นี้น้อยสงสารลูกจะบ้าตายโรคไส้เลื่อนเป็นกับทุกคนได้ มันเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นช่องที่อยู่ระหว่าง ไม่ได้อยู่ในช่องท้องของเขา มันจะอยู่ตรงกล้ามเนื้อ เวลาเขาร้องไห้หนักๆ มันจะลงไปปูดที่ลูกอัณฑะของเขา เห็นมาสักพักแล้ว ก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงหาย แต่พอหมอเห็นก็บอกว่าต้องผ่าตัด พรุ่งนี้จะไปเตรียมตัวผ่าตัดกันผ่า 9 นาฬิกา 45 นาที แต่เขาต้องงดนมตั้งแต่ตี 5 เพิ่งเข้าใจคำว่าใจจะขาด รู้ว่าการเป็นไส้เลื่อนเป็นเรื่องธรรมดามาก แต่พอมาเป็นแม่คนแล้วต้องเห็นลูกมาผ่าตัดตอนอายุ 3 เดือน ตัวเล็กนิดเดียวแต่ต้องมาดมยาสลบ มันรู้สึกใจสลาย ทรมานจิตใจ